สวัสดีครับเราให้ดูบุษราคัมจันทบุรีไซส์ สามครึ่งถึงสามจุดแปดจุดเก้า มิลนะครับ สี ขอบบุตรน้ำแตงน้ำทอง สวยนะครับหกเม็ดนี้ไฟดีครับ ของเก่าตอนนี้พลอยบุษราคัม ที่จะทำเหลี่ยมไม่ค่อยมีใครทำนะครับ จะเสียน้ำหนักกว่าทำพลอยลูกพลอยกลม สี่เหลี่ยม ไม่ค่อยมีในท้องตลาดอันนี้เป็นพลอยเก่านะครับพลอยเก่า ผมว่ามันสวยดีนะครับ ที่ออกเขียวนิดนึงก็ไม่เป็นไร เราก็สลับ ทำแหวนเรียงก็สวยนะครับ หกเม็ด หกเม็ดเรา ได้ แหวนได้วงหนึ่งครับ สนใจก็โทรศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งครับ